องค์การแรงงานระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้วันที่ 28 เมษายนของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสากล
และใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสรไม่เสื่อมคลาย
สืบเนื่องจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้วันที่ 28 เมษายนของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสากล เพื่อให้ประเทศสมาชิก ร่วมรณรงค์และกระตุ้นจิตสำนึกของทุกภาคส่วน ในการป้องกันอุบัติเหตุ และปัญหาสุขภาพอนามัยของแรงงานทุกกลุ่มให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนสำหรับในปี 2515 ปีนี้ องค์การแรงงานระหว่างประเทศได้กำหนดหัวข้อสำหรับประเทศสมาชิก คือร่วมสร้างสรรค์วัฒนธรรมความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี Act Together to build a positive safety and health culture.
สุจริตและโปร่งใส
สำหรับในวันนี้วันที่ 28 เมษายน 2565 ในภายใต้กรอบแนวคิดร่วมสร้างสรรค์วัฒนธรรมความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี หรือ Act Together to Build a Positive Safety and Health Culture ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรดิฉันก็ขอเปิดงาน วันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสากลประจำปีพ.ศ. 2565
ค่ะในลำดับถัดไปดิฉันขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับดรยูกะ อูจิตะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงาน ประจำองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับพวกเราในวันนี้ค่ะ
Thank you very much, Kun Srialpa. First of all, good morning all. And thank you very much for inviting the International Labour Organization to this very important event to observe World Day for Safety and Health at Work.
ถ้ากิจเรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ การทำงานเราต้องปลอดภัย สุจริตและโปร่งใส ยึดหลักกฎหมายของมัน มีเครือข่ายร่วมกัน
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน